สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งก่อนได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ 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 ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ กราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ และก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศสบายๆนะคะ ของงานแฟชั่นโชว์ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ แล้วก็จัดขึ้นมานะคะ ภายใต้โครงการค่ะ การสร้างความเข้มแข็งกลุ่มเครือข่ายธุรกิจแฟชั่น หรือว่า Bangkok Fashion Cluster นั่นเองนะคะ ดิฉันริญญารัตน์ รัตนพัฒนิยมค่ะ วันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะได้อยู่ดูแลทุกๆท่านค่ะ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นทุกอย่างบนพื้นที่บริเวณนี้แหละค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ก่อนอื่นใดต้องแจ้งให้ท่านทราบค่ะว่าวันนี้งานนี้มีความสำคัญมากจริงๆนะคะ ท่านจะเห็นว่าเรามีผู้ประกอบการหลากหลายบูธหลากหลายร้านเลยจริงๆนะคะ ที่มาร่วมกันในวันนี้เพื่อแสดงศักยภาพค่ะ ว่าเมืองไทยว่ากรุงเทพว่าประเทศของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นผู้นำด้านแฟชั่นตัวจริงเสียงจริงนะคะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าขาดแรงสนับสนุนที่ดีนะคะ จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ ท่านจะเล็งเห็นแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะแยะมากมาย หลายๆท่านได้ไปดูแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห ผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังนะคะ กระเป๋ารองเท้าค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับต่างๆ ก็มีแบบครบถ้วนสมบูรณ์เลยจริงๆนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เรามีความตั้งใจนะคะ ว่าเวทีนี้นี่แหละค่ะ จะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ของเหล่าผู้ประกอบการนะคะ และสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าทุกๆสถานประกอบการจะได้มารวมตัวกัน แล้วก็นอกจากแลกเปลี่ยนความรู้แล้วค่ะ ก็ยังจะมาช่วยกันวางแผนในเรื่องของการตลาด ยังไม่พอค่ะ จะมาช่วยกันคิด แล้วก็จะออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่น่าสนใจ เสริมสร้างให้ธุรกิจของเรา แล้วก็ประเทศชาติของเราเป็นผู้นำในแวดวงการแฟชั่นตัวจริงเสียงจริงค่ะ และแน่นอนนะคะว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ งานนี้คงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดงบประมาณการสนับสนุนที่ดี มากมายเสียเหลือเกินนะคะ จากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสว รวมไปถึงมีสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า อิสเมท นะคะ ถ้าท่านเดินมาทางด้านนี้ก็จะเห็น อิสเมท อยู่ทางด้านนั้น คอยเป็นพี่เลี้ยง คอยสนับสนุนดูแลทุกๆกระบวนการทุกๆขั้นตอนแบบเต็มความสามารถจริงๆค่ะ เพราะว่าเราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวนะคะทุกท่านคะ ครอบครัวนี้ใหญ่พอสมควรเลย มีสมาชิกราวๆห้าสิบรายได้ค่ะ แล้วก็มาจาก หก ย่านการค้าที่สำคัญ ทั่วกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงจังหวัดต่างๆด้วยนะคะ ในกรุงเทพเป็นที่ไหนไปไม่ได้เริ่มต้นที่แรกก็คือย่านสยามสแควร์ใช่ไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีอีกหลายย่านนะคะ รวมไปถึงย่าน นู่นเลยค่ะเราเดินทางไปเวลาไปซื้อของก็ต้องไปจตุจักรถูกไหมคะมีหลากหลายแต่ก็ยังไม่หมดค่ะยังมีย่านเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็ย่านสำเพ็งอันนี้โอ้โหเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายค่ะรวมไปถึงพี่น้องของเราค่ะย่านเสื้อผ้าสตรีมุสลิมมีนบุรีนะคะหรือแม้แต่กระทั่งถ้าพูดถึงผ้าไหมต้องไปที่ไหนคะ ปักธงชัยถูกต้องค่ะท่านคะเราต้องไปที่ปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาโอ้โหผ้าไหมก็สวยจริงๆแล้วก็มาในงานนี้ด้วยนะคะออกแบบทันสมัยแล้วก็พลิกโฉมวงการนี้ไปเลยค่ะนี่คือความประทับใจจริงๆนะคะและแน่นอนพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะทุกท่านคะใจกลางกรุงเทพไหมคะเดินทางสะดวกไหมคะประทับใจมากๆต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่ของเราด้วยนะคะสำหรับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะจากสยามสแควร์สยามกิจและก็สยามสแควร์วันนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นก่อนสักครั้งหนึ่งค่ะ โอ้โหชื่นใจมากๆแน่นอนค่ะว่า วันนี้เป็นบรรยากาศสบายๆนะคะแล้วก็เรากำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะลำดับต่อไปค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะจะมีบุคคลสำคัญหนึ่งท่านค่ะที่จะให้เกียรติมากล่าวรายงานวัตถุประสงค์นะคะเพื่อเริ่มต้นงานในวันนี้นะคะบุคคลท่านนี้ค่ะท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็โอ้โหมีต้องบอกเป็นครอบครัวใหญ่ที่ช่วยกันผลักดันนะคะผู้ประกอบการในเมืองไทยอย่างเต็มความสามารถจริงๆค่ะท่านผู้มีเกียรติคะ ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมท่านประสงค์นิลบรรจงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียนท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก่อนอื่นในนามของคณะผู้จัดงานแสดง